รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
ฉันกำลังคิดว่าไอ้ปานมันมีกิ๊กว่ะ
คุณปารัตเนี่ยนะ
โอ้
ผมรักคุณ แล้วผมก็จริงจังมากด้วย
ปานไม่เคยมีความสุขเลยจนปานได้มาเจอกับคุณ
ถามจริงๆเหอะกับเมียพี่ พี่เป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะถ้าพี่เป็นอะนะเตรียมเอามือจับบนหัวตัวเองดูได้เลยดูซิมีเขางอกมาหรือยังอะ
เฮ้ย ของของคุณน่ะ คุณก็ดูแลให้ดีสิ ถ้าดูแลไม่ดี ก็ให้คนอื่นเขาไป
ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยครับ
ครับครับ
อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับช่วยขยายหน่อยครับ
ครับ
มีอะไร
คุณทำใช่ไหม
ทำอะไร
ก็พวกซากอะไรนั่นแหละที่คุณปาใส่รถผม
ผมไม่ได้ทำ ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆ
นี่คุณไปมีโจทย์ที่ไหนโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับ
ไอ้แบบเนี้ยมันเหมือนขู่กันจะชัด
แล้วเขาจะขู่ผมเรื่องอะไร
ก็ ให้รำคาญใจ หงุดหงิดใจ ให้กลัว ผมว่าคุณไปแจ้งตำรวจไว้หน่อยก็ดีนะครับ แบบเนี้ย จงใจทำแน่ๆ
ของของคุณน่ะ คุณก็ดูแลให้ดีสิ ถ้าดูแลไม่ดี ก็ให้คนอื่นเขาไป
นนท์ หิวหรือยังคะ ปานทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยพอดีเลยค่ะ
เราต้องคุยกัน
ค่ะ
วันนี้ผมมีเรื่องนิดหน่อย
เรื่องอะไรคะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ที่จริง ผมก็อยากจะบอกคุณหรอกนะ กลัวว่าคุณจะกลัว แต่คิดอีกที บอกคุณดีกว่า จะได้ระวังตัวไว้
ผมจะพยายามทำทุกอย่าง ให้คุณออกมาจากโลกใบแย่ๆของคุณ ใครทำคุณเสียใจ ก็บอกนะ ผมจะจัดการมันเอง ผมจะทำให้มันเสียใจ ที่ทำคุณร้องไห้ ผมจะเป็นโลกใบที่สอง ที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณ
คุณพอจะรู้ไหม ว่าเป็นใคร
ไม่อะ ปานจะรู้ได้ไงอะ นนท์นั่นแหละ ระวังตัวให้ดีนะคะ นี่ ดูจิตๆยังไงก็ไม่รู้อะ เดี๋ยว ปานขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้น2 วันเขาติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าเขาอยู่ญี่ปุ่น มีธุระด่วน แล้วก็ไปได้หลายวันแล้วด้วย มันก็เลยทำให้ปานไม่ได้ติดใจเรื่องที่เขาเป็นคนทำหรือเปล่า คุณจอดอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อฮะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะที่มาจอด แต่หลังจากนั้น เขาก็พร้อมจะมาเจอปานอยู่ตลอดเวลา เรามีที่ลับๆของเราเกือบทุกที่ แถวแถวออฟฟิศปาน หรือแม้กระทั่งซอยเล็กๆหลังบ้านปาน ทั้งที่ปานยังไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามี จากที่คิดว่าจะคบเล่นๆแค่10 วัน ก็ยาวนานมาเป็นปีกว่าๆ มันคงจะนานจนเขาเริ่มเรียกร้องว่าเมื่อไหร่เนี่ย ปานจะมีแค่เขาคนเดียว โซโกะ เดี๋ยววันนี้ปานต้องรีบเข้าโรงงานอะ
โอ้ยไม่เอา ผมบอกแล้วไงว่าวันนี้เราต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้จริงๆ อย่าพูดไม่รู้เรื่องสิ จะทำอะไรอ่ะ
วันนี้ ครบรอบ500วันที่เรารู้จักกันนะ ตั้งแต่วันที่ฝนตก แล้วผมก็วิ่งไปหลบฝนที่ร้านของคุณไง
โซโกะ
จริงๆผมสั่งเค้กแล้วก็ดอกไม้มาด้วยนะ เขากำลังมาส่งแล้วล่ะ อยู่ฉลองด้วยกันก่อนนะครับ
ปาน คุณอยู่ไหน เราต้องไปงานวันเกิดลูกค้านะ
นนท์พอดีปานแวะมาหาหมออ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็ปวดท้องมากเลย นนท์ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวปานจะรีบตามไป
มาเดี๋ยวผมป้อน
ปานถลำลึกลงไปเยอะ จนเริ่มกลับตัวไม่ได้ ทั้งสงสารและรู้สึกผิด ปานกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
อร่อยไหม
และกลายเป็นคนโกหก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างแย่ลง
กินอีกคำนะ
พอแล้ว โซโกะ ปานต้องรีบไปจริงๆ
อ่ะงั้นรอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวก่อน มะรืนนี้ผมว่างนะ อยากมาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ได้ค่ะ
ปาน ผมรักคุณมากเลยนะ
ค่ะ ปานก็รักคุณ เจอกันนะ นนท์คะปานกำลังไปนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ น่าจะรถติดก็เลยมาสายหน่อย
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ทานพลางๆก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะที่มาถึงช้า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่สบายนิดหน่อยอะค่ะ เป็นไงคะทานอะไรหรือยัง
ก็กำลังจะเริ่มครับ
ทานยัง
แล้วเมื่อไหร่จะมีลูกกันล่ะคะ
อ๋อ ต้องถามคนนี้แล้วล่ะค่ะ
อย่าช้านะคะ
ก็ กำลังจะแพลนๆกันอยู่นะครับน่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
เห็นไหม อ่ะทานข้าวเลยค่ะ
ครับ เป็นไรหรือเปล่าปาน
อ๋อ เปล่าค่ะ
ใคร
ไหนคะ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยใคร
ผู้ชายคนไหนคะนนท์
ผมว่าเขาตามคุณมานะ ผมคุ้นหน้าเขา ผมเคยเจอเขามาก่อน
ที่นนท์จะคุ้นหน้าใครมันก็ไม่เกี่ยวกับปานนะ อย่ามาหาเรื่องกันแบบนี้นะนนท์ปานไม่ชอบ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
คุณทำอะไรอะโซโกะ มาที่นี่ทำไมอะ
ทำไมทำกับผมแบบนี้ ทำไมไม่บอกกันตรงๆ ออกไปเจอกันข้างนอกหน่อย ผมอยากคุยกับคุณ
ปาน มาทำอะไรตรงนี้
ปานมาเข้าห้องน้ำอ่ะปานปวดท้องไง
เอามาดูดิ
เดี๋ยวนะนนท์ปล่อยนะนี่นนท์ปล่อยนะนนท์จะทำอะไรอ่ะ นนท์ นนท์จะบ้าหรือไงอ่ะ นนท์ทำอะไรของนนท์น่ะ บ้าไปแล้ว
ปาน ปาน เดี๋ยวปาน
ปานไม่ชอบสิ่งที่เขาทำวันนั้น เลยตัดสินใจบล็อกเขา เพราะรู้สึกว่าเขาล้ำเส้นมากไป และนนท์ก็เริ่มสงสัยแล้วเต็มที่
ต้องการอะไร
ตอนนี้ยัง
เจอกันบ่อยๆแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
นนท์ นนท์อยู่ในนี้นะนนท์ อะไรกันนะ นนท์นี่หยุดนะอยู่ในนี้นะนี่บอกให้หยุดออกไป นนท์
มึงระวังตัวไว้เลยนะ ระวังไว้
นนท์ เกิดอะไรขึ้นอะ พรุ่งนี้หยุดงานสักวันนะคะ
ผมไม่เป็นไร
ปานว่าคุณเครียดเกินไปอ่ะ พอมีอะไรมากระทบจิตใจนิดหน่อยคุณก็เครียด คุณต้องพักบ้างนะคะ อย่างเรื่องวันนี้ มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย
ผมคงเหนื่อยเกินไป
นนท์ คุณก็พักบ้างสิคะ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณทำใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำ ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆ
เจอกันบ่อยๆแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ปาน มันคือคนที่อยู่ที่ร้านอาหารวันนั้น
คุณแน่ใจเหรอคะ
ผมแน่ใจ
ปานไม่ทันได้สังเกตอะ
ผมชักอยากจะรู้นะว่ามันเป็นใคร มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
ก็ดีเหมือนกันค่ะ เราจะได้ระวังตัวถูก
คุณไปไหนมา
ก็ไปทำงานไง งานปานมันต้องเข้าร้านอย่างเดียวหรอ ปานมีต้องไปโรงงานไปพบลูกค้าไปดูผ้าคุณก็รู้นี่จะมาจับผิดกันทำไมอ่ะ
เพราะผมเจอไอ้นี่ไง ใครมีธุระอะไรตอนนี้
ใครก็ช่างเถอะ ปานไม่สนใจ ปานเหนื่อย
เขายังไม่รู้จริงๆอะ ว่าเมียของเขากำลังนอกใจเขาอยู่อะ
อย่าพูดแบบนี้นะ
หรือมันไม่จริง
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา